ภาพฮาของตากล้องกับสัญชัยในการทำกำแพงล่องหนไป ก็ไปชมคลิปกันเลย โอ้ย เอ้ย ปากกากูน้ำเอื้อ ฮามากครับ อะไรขึ้นอะ โอ้ย แม่งอย่างฮา เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ ยังฮาเลย ยังฮา